ผู้ว่านำอนุรักษ์เมนูอาหารที่กำลังสูญหาย ตำจิ๊นแห้งหนุนเป็น Soft power ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชียงใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมชิมเมนูอาหารประจำจังหวัดเชียงใหม่ตำจิ๊นแห้ง เพื่อร่วมอนุรักษ์และส่งเสริมอาหารพื้นเมืองให้เป็น Soft power ดึงดูดด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมชิมเมนูอาหารประจำจังหวัดเชียงใหม่คือตำจิ๊นแห้งณร้านอาหารเพชรดอยงาม ตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้มีประกาศรสชาติที่หายไป The Lost Taste เพื่อร่วมอนุรักษ์และส่งเสริมอาหารพื้นเมืองให้เป็น Soft power ของเชียงใหม่ โดยที่ได้มีการสาธิตการทำตำจิ๊นแห้งโดยมีสื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ในเชียงใหม่ร่วมลองชิมตำจิ๊นแห้ง ซึ่งเป็นเมนูอาหารประจำจังหวัดเชียงใหม่ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้ดำเนินโครงการนี้เพื่ออนุรักษ์อาหารพื้นบ้านอยู่คู่กับอาหารไทยและอยู่คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยโดยประสานงานกับสภาวัฒนธรรมจังหวัด และเครือข่ายทางวัฒนธรรมรวบรวมเมนูอาหาร ถิ่นที่กำลังจะเลือนหายที่หารับประทานได้ยากเพื่อยกระดับพัฒนาสร้างสรรค์เป็นอาหารประจำจังหวัดและจัดทำเป็นสำรับอาหารประจำภาคทั้งสี่ภาคซึ่งเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่องค์ความรู้และภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอาหารถิ่นทั้งคาวและหวานซึ่งมีสรรพคุณอาหารหลากหลายทั้งด้านสุขภาพโภชนาการสมุนไพรด้านวิธีการปรุงเคล็ดลับและประวัติความเป็นมาอีกทั้งจะช่วยเพิ่มมูลค่าของอาหาร นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าจากการที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมประกาศรายชื่อเมนูอาหารทั้งเจ็ดสิบเจ็ดรายการนี้เมนูรสชาติที่หายไปของจังหวัดเชียงใหม่คือ ตำจิ๊นแห้งซึ่งคนในพื้นที่เองและเยาวชนอาจจะไม่รู้จักหรือไม่เคยพบเห็นหรือสัมผัสมาก่อนดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์เมนูอาหารพื้นบ้านให้เป็นที่รู้จักและ ส่งเสริมให้อาหารพื้นเมืองเมนูอื่นๆที่เป็น ที่รู้จักกันอยู่แล้วเช่นลาบเมืองแกงแคน้ำพริกอ่องเป็นต้น ให้เป็น Soft power ดึงดูดด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้เชิญชวนอินฟลูเอนเซอร์ในเชียงใหม่และสื่อมวลชนมาลิ้มลองรสชาติอาหารพื้นเมืองและตำจิ๊นแห้ง เมนูที่กำลังจะหายไปให้กลับมาเป็นที่รู้จักและเกิดกระแสบริโภคท้องถิ่นเพิ่มขึ้น ตลอดจนถึงการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะถึงฤดูการท่องเที่ยว ที่กำลังจะมาถึงนี้ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ คือการค้นหาเมนูรสชาติที่หายไปซึ่งเราอยากฟื้นกลับมาและเมื่อคัดเลือกมาแล้วถือเป็นการปลุกกระแสทำให้คนในท้องถิ่นได้หันมาสนใจและส่งผลดีต่อการสร้างความเข้าใจในรากเหง้าทางวัฒนธรรมของจังหวัดนั้นๆ และยังจะสามารถพัฒนาสู่การพิจารณายกย่องเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านอาหารในอนาคตอีกด้วย
แม่เราเลยพี่นุชออกก่อน
ก่อนก่อนที่มันจะเป็นถ้วยน้ำพริกลาบนี่นะเจ้า
อ่าอ่าอ่าแม่เล่าเลยครับแม่เล่าเลย
ก็จะเป็นน้ำพริกลาบของเรานะเจ้ามันจะประกอบด้วยเครื่องเทศนะเจ้าบะแป้นแกนหอมป้อมนะเจ้า แล้วก็ ยำจิ้นอันตำจิ้นแห้งนี่มันต้องใส่ดีปีด้วยนะเจ้า มีอันนี้ก็
มันเป็นยังไงครับถ้าถ้า
ก็เอาไปคั่วหมดเลยนะเจ้า เอาคั่วเครื่องเทศเสร็จแล้วก็เขาถึงจะมามิกกันที่หลังค่ะ สมัยก่อนก็ต่ำเนาะแต่ประเดี๋ยวเขาใช้ปริมาณเยอะเขาก็เลยต้องใช้ เทคโนโลยีใหม่เข้ามาช่วยบดอะเครื่องปั่นน้ำพริกนะ
กล้วยมาเป็นเมนูนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
อ๋อ อย่างถ้าเขาจะตำจิ้นแห้งนะเจ้าเขาก็เอาจิ้นแห้งไปต้มก่อน ต้มเสร็จแล้วเขาก็จะใส่ จะไข่นะเจ้า วันนี้จะมาขอแนะนำเมนูเด็ดนะเจ้า เป็นอาหารท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะซึ่งจะถูกลืมไปวันนี้เขาจะมาฟื้นใหม่นะเจ้า เพื่อให้ อนุชนคนรุ่นหลังได้รู้จักของกินลำๆบ้านเฮานะเจ้า ของกินบ้านเฮาวันนี้ที่นำเสนอ ก็คือตำจิ้นแห้งนะเจ้าแต่ว่าบางคนก็ฮ้องว่ายำจิ้นแห้งเพราะว่าจะเอาเนื้อไปต้มแล้วเอามาตำนะเจ้าตำเสร็จแล้วเขาถึงจะเอามายำ คือมันมีน้ำคลุกคลิกนะเจ้า ยำยำจิ้นแห้งนี่นะเจ้าเปิ้นมีมาตั้งแต่อดีตโบราณมาแล้วเจ้าพ่อแม่ก็ตึงสอนให้ทำกินนะเจ้า ถ้าคนเก่าๆนี่จะรู้จัก แต่คนรุ่นใหม่นี่บ่ได้นะเจ้า คิดว่าเป็นการยุ่งยาก แต่จริง ๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยนะเจ้า แค่เอาเนื้อ เอาจิ้นแห้งเนี่ยไปต้ม แล้วก็เอามาตำแล้วก็มายำใส่น้ำพริกลาบนะเจ้า น้ำพริกลาบของเฮานี่มีอยู่แล้ว ทั่วๆไปกับตรงนี้ มันจะไม่ยากเลยยำเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำต้มจิ้นแห้งเนี่ย มามิกแหมกำ มา มาเติมลงไปในตำจิ้นแห้งของเขามันคลุกคลิก แล้วมันจะย่างให้กินข้าวลำเจ้า
เครื่องเทศนี่มีอะไรบ้าง
โอ้มีสปาสเปดนะเจ้า เครื่องเทศเขาเนี่ยเจ้าหัวใจรักก็คือพริกแห้งเนาะเจ้า ต้องใจพริกแบบนี้เลย เอาไปคั่วให้หอมๆเดี๋ยวก่อนนะเจ้าคั่วแบบต้องทอดนะเจ้า คั่วพริกแห้งเสร็จแล้วก็มี บักแวนแกนหอมป้อมนะเจ้า แล้วก็ อันนี้ก็ ดีปีนะเจ้า ลูกกระวาน เครื่องเทศบ้านเฮานี่มันมีเยอะเนาะ บะแลบก็มีนะเจ้า สมุนไพรหมู่นี้มันบำรุงสุขภาพเจ้า กินแล้วดีค่ะ อยากจะแนะอาหารอันนี้คือโบราณมาละ
เชียงใหม่ แล้วใส่ขายปัง อันนี้ยังไม่หมดนะคะท่านเป็น ชุมชน บอล
เจ้า หน้าเจ้า อ่ะ
สวัสดีครับพี่
ก็มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่เสื้อท่านใส่เสื้อท่านมา
หาเหตุชวนมากินของกำลังดัง
อ๋อครับนั่นแหละเราเราจะได้ถ่ายเราได้ใช่ใช่เราจะได้แบบลงประชาสัมพันธ์ลงข่าวกัน
ช่วยเชียงใหม่ นะ
ใช้กี่อย่างอย่างเดียว
นะอันหมายถึงอาหารเหรอ ของจังหวัดละอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ว่าเพิ่งไปนะ
อาหารที่ถูกลืม อาหารที่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายขอถ่าย
ท่านผู้ว่าจริงรูปหล่อ
จะได้ยืนยัน
อาหารที่ถูกเขา
อ๋อไอ้อำนาจสวัสดีเจ้า
ที่ถูกลืมหายไป
ผู้ผู้ว่านะ
พี่มากับเจ้า อ๋อพี่ก็มา
ตรงนะครับตรงก็ได้เรื่องนี้ก็ได้แล้วแต่ครับ
เห็นพี่เพื่อเตื้อ
ครับครับพี่ครับ
อ๋อ
มันหายไปเลย
ได้เจ้าได้ได้ test test
มันหายไป
test test test
เดี๋ยว จริง
test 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 ท่านอายุ หกสิบ ขึ้นไปนี่จะรู้จักนะครับ แต่ว่าคนรุ่นใหม่ๆหมดเนี่ยบอกรู้จัก วันนี้ท่านผู้ว่าก็เลยเชิญท่านสื่อมวลชนมากินข้าวตัวกันแล้วก็ช่วยกันที่ผมว่านี่คือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ประเมินค่ามาได้ของเมืองเชียงใหม่ เชิญท่านผู้ว่าเจ้า test
ว่าเขาฟังคุณแม่เล่าให้ฟังแล้วนะ
เจ้า
แต่แต่รู้ว่ามันคือของดี
เจ้ามันคือของลำ
เพียงแต่ เอ่ออาจจะรับรู้กันไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นวงกว้างเนาะจะมีลูกค้าประจำถึงถึงมามาทานที่นี่เนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
แต่เมื่อเมื่อเมื่อกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเขาเขาเลือก คลิปเนี้ยเราก็เลยจะพามาให้ดูว่าเขาเรียกอะไรนะจิ้นแห้ง
ตำตำจิ้นแห้ง
ตำจิ้นแห้งเนี่ย
มีตึงหมูแล้วก็มีตึงเนื้อ
มันหน้าตาเป็นยังไง
เนื้อนี่ทำจากจิ้นวัวจิ้นควายนะเจ้า
และ อ่า
แล้วหมูก็คือหมูอนามัย
ครับ หลังจากรู้ว่าใช้อะไรทำบ้างแล้ว ทำยังไงเสร็จแล้ว รีวิวกันให้พอเลยหลังจากแล้วสุดท้ายก็ มาดูว่ารสชาติเป็นยังไงก็คือเดี๋ยวเรามาชิมมากินกันเลยนะ
เจ้า เดี๋ยวจะให้เชฟเปิ้ลทำให้ดูนะเจ้า
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเรา นะ
เครื่องเทศตึงหมดนี่นะเจ้า ตั้งแต่บะแลบะแควนแกนหอมป้อมอย่างนี้นะเจ้า เอามาคั่วก่อนนะเจ้า พริกแห้งก็ต้องคั่วนะเจ้า พริกแห้งคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเขากลับมาทำเป็นน้ำพริกลาบนะเจ้า มันใจน้ำพริกอันเดียวกันกับน้ำพริกลาบเลยเจ้า แล้วมันถึงจะลำ
ทำไมมันหอมอย่างเงี้ยแม่
เจ้า
ฮะ
หอมเนาะเจ้า
หอม ดมได้ไหม
มันจะมีหลายๆอย่างเจ้า
หอม
มันเป็นภูมิปัญญาอาหารของล้านนานะเจ้าที่เป็นเครื่องเทศต่างๆ เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายด้วยเนาะ ถ้าเขากินจิ้นลาบเนี่ยมันจะบ่มีน้ำเนาะ แต่ว่าตำจิ้นแห้งเนี่ยมันจะมีน้ำคลุกคลิก
โอเค
เจ้า มันจะย่างให้กินข้าวลำขึ้นนะเจ้า
ครับ
เอาเลยอันดับแรกก็
เริ่มด้วย ทำให้ดู
จะยำจิ้นหมูก่อน เอาจิ้นหมูมาซอยนะเจ้า ซอยบางๆจะได้ตำง่ายๆ
อ๋อเวลาเวลาเวลาลูกค้าสั่งเนี่ยจะให้เขาเลือกเลยเลือกเลยใช่ไหมว่ามีจิ้นจิ้นอะไร
ต้องต้มก่อนเจ้า จิ้นหมู จะเอาหมูก็จะเอาเนื้อเจ้าเจ้า
ตามตามลูกค้าสั่งเลยนะ ที่เรามีหมูมีเนื้อเนื้อเนี่ยคือเนื้อเนื้อวัว
เจ้าเจ้า เจ้า
และไหนเนื้อควาย
วัวก็ได้ควายก็ได้เจ้า
อ๋อลูกค้าต้องสั่งว่าจะเอาเนื้อวัวหรือเนื้อควาย
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องนะ
ค่ะทานได้อร่อยเหมือนกัน
คุณแม่จัดให้เลยถ้าเนื้อก็คือวัวกับควาย
ค่ะแต่ที่ร้านนี้จะเน้นเน้นเน้นควาย
ควายนะฮะ
เพราะจิ้นควายจะเป็นที่นิยมมากกว่า
ครับ ตำก็ต้องใช้ตำจริงๆนะ
เจ้า มันเป็นเทคนิคที่ย่างคือเนื้อมันฟูนะเจ้า วิถีคนเมืองเขาต้องตำให้มันฟูก่อนนะเจ้าก่อนจะเอามายำ เพราะว่า ถ้าตำดีๆแล้วมันจะเข้ากับเครื่องเทศได้ดีนะเจ้า
เอาเครื่องเทศมันจะเข้าไปในเนื้อ
เครื่องเทศมันจะเข้าไปในเนื้อเจ้า
ในเนื้อนะ
อ่า ตำตำพอประมาณนะเจ้าบ่ต้องละเอียดมากก็ได้
ไม่ต้องละเอียดนะ
ค่ะ อ่าเชฟยำได้เลย เชฟบรรเลงเลยเนาะ ใส่จะไคร้ใส่หัวหอมตัวนะเจ้า ใส่กะปิจีนะเจ้า ในในน้ำต้มนะคะก่อนที่เขาจะเอามายำกับน้ำพริก
ครับ มันหอมทุกอย่างเลยอ่ะเนาะ
จะจะบอกว่ามันเป็นสุดยอดของอาหารเมือง
อันนี้คือ
อันนี้คือน้ำพริกที่เราทำมาจากเครื่องเทศหมดเลย
อ๋อทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมาอยู่ในนี้
ทำทำมาเป็นแบบนี้อ่า แต่ตอนเราปรุงเนี่ยเราไม่ได้ใส่ทีละอย่างละอย่างแบบนี้นะเราใช้อันนี้ซึ่งทำมาแล้ว
ไม่ได้ใส่แล้ว ค่ะอันนี้มา สาธิตให้ดูว่า
มาจากอะไรบ้างใช่ไหมครับ
มาจากอะไรบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ลงมาเป็นเต็มเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ น้ำพริกลาบ
น้ำพริกลาบ
<laughs> ใช้ทำลาบได้ตัวเอามายำจิ้นแห้งได้ตัวนะเจ้า
เนี่ยดูแห้งแบบนี้เดี๋ยวให้เขาดูนิดหนึ่งครับให้เนี่ยแห้งตำประมาณนี้นะครับอ่าไม่แหลกไม่แหลก
<laughs> ตักโชว์หน่อย ท่านผู้ว่าเจ้าอันนี้ดีปีนะ
ก็ได้สบายดีนะครับ
ต้องเตรียมช้อนจริง
การจะขึ้นกันไป
เทเทวาง
ขึ้นสะพานเลย
ตำจิ้น
เออมันต้องเถอะแหละ
ถ้าน้ำซุปมันแบบได้เอามาวางไว้จะอี้มันจะหอมๆจะลำไปถึงหน่อย
ลองให้ถ้าร้อน
นี่มันเริ่มจะเย็นแล้ว
นะฮะ มันหอมอ่ะแม่
เจ้าลำเจ้า
ทานทานเข้าไปก็ลำเลยเนาะ เอาไหมเอาเลยนะลองก่อนนะครับ
ลำขนาดแล้วเจ้า นัวนัว
ลำจริงๆลำแท้ๆ
มันนัวเพราะว่าเขาตำก่อนเนาะแล้วก็เครื่องเทศมันกันหอมไปอ่ะ ต้องถึง
อ่ะพี่แค่ทำต่อ ใส่ช้อนกลางนะ
Thank you พอละ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดทานเผ็ดได้เลย
ถ้าแบบเพชรใส่พริกได้นักๆตามชอบใจ
นี่คืออันนี้ใช่ไหมแม่
มาก็ชอบทำ คุณนายก็สวยสวยนะเจ้า
เห็นนะจังหวะเมื่อกี้
เจ้า
จิ้มกระเด็นออกมาเลยใส่
แอบดูในไลน์อยู่
เนื้อมันจะเหนียวกว่า ถ้าตำก็ ไม่เหนียวละ
แต่กรรมวิธีการทำเนื้อแดดของเราบ่คือมันเหนียว ก็เป็นเทคนิคของคนเมืองแล้ว
ไม่เหนียวแต่แรกแล้ว
เจ้า ถ้าทำเป็นจะบอกไม่เหนียวนะ อ๋อ เจ้า อ๋อ เรื่องเจ้าเนี่ยคนเมืองแล้วแต่ชอบ บางคนก็ชอบเจ้าบางคนก็ ได้ ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยกับนัวแล้วครับ
นี่นี่ก็ไม่ไม่เหนียวแล้วนะแม่ถ้าตำได้ขนาดนี้ ใช้เวลาตำนานกว่า จิ้นหมู
เอาตำเมืองกันหน่อย
แล้วต้องต้องคนละน้ำป่ะ
คนละน้ำน้ำต้มเนื้อ
ขอน้ำต้มเนื้ออันนั้นน้ำต้มหมู
พี่ขออนุญาตให้ท่านผู้ว่า
เนี่ยอะไรก็ทำครับโอ้
อ๋ออ๋อ
อ้าวว่าลงครก อ่าแหละอ้าวว่าลงครกแล้วนะคะ
ทำไมผู้ว่าตำแล้วเสียงไม่ดังเหมือนเชฟอ่ะ แรงไม่ดีเท่านะ
เจ้า แม่ครัวก็เหมือนกันแห้งบอกพอดีนะ
อ๋อแต่เหมือนเราตำของแห้งนะ
ตำแบบนี้เลย
แบบนี้เลยนะครับ มีแต่แรงไม่มีศิลปะ ได้ไหมแม่ได้ยัง
พอหรือยังเอ่ย
ได้นะครับ เอาน้ำน้ำต้มเนื้อใส่ไปก่อนใช่ไหมครับ
น้ำใส่คนละ
แล้วใส่ ลาบก่อน
อย่าง แต่ป้าว่าเผ็ดน้อยไปหน่อยนะเมื่อกี้ลูก
เผ็ดน้อยหน่อยเติมเติมได้ใช่ไหมเติมได้ครับ
เติมได้ เชฟกลัวผู้ว่าชิมไม่ไหว
โอ้ได้ได้ได้เลยครับแม่
เอียงหม้อออกนิดนึงค่ะ
อ่า
อ่า
เนี่ยคือยำจิ๊นแห้งคนเมืองเขาจะนิยมยำเนื้อมากกว่ายำหมู
แล้วแล้วแต่เป็นเรื่อง
อ่า ท่านเทใส่ถ้วยเลยค่ะ
นี่ นี่เรียกว่าข้าวเนื้อของจริง
เออ
เอ่อ นะครับ
น้ำที่ตักใส่
ข้าวเนื้อ
น้ำกะปิใช่ไหมครับ
น้ำต้ม จะไข่กับกะปิอ่ะ
ปฏิหาร
ใส่หอมบะใส่หาเจ้า
อ่า
เออคนเมืองนี้เขาทำลาบบะใส่หาเนาะ
งามไหม อ้าว
แล้วก็เติมผัก
แล้วผักอีกทีอ่ะแม่
ค่ะเติมผักทั้งสองอย่างต้นหอมผักชีผักไผ่หอมด่วน
อ้าวคุณแม่ อ่าอ้าวเพชรดอยงามชื่ออยู่ที่ชามเลยช่วย
อ้าว
ขึ้นโต๊ะได้เลย อ่ะเอาเหรอ
ชิมแล้ว
เอาได้ได้ได้ช้อนเราไปไหนแล้วถ้วยเรา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ยังไม่ได้ใช้
เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวช้อนกลางตักมานะ นี่นะครับอ่ะคุณแม่ ของจริงคืออันนี้อ่า
เจอเลยเจ้า
อืมหอม
เจ้า
เอาชิมมานะ
หอมเครื่องเทศเจ้า สุดยอดเจ้า
กินแล้วก็นึ่งก็
เจ้า เออเอาข้าวนึ่งมาตัวเอง
อืม ลำแท้ๆจริง
อ่ะเดี๋ยวเปิดพูดเดียวต้องกินกับข้าวนึ่งแม่น
นะ เอาตังเหรอ
แห้งเนาะอยากให้ท่านพูดถึงเกี่ยวกับการอนุรักษ์อาหารพื้นถิ่น
ที่เชียงใหม่ เป็นเมืองที่ มี อาหารอาหารเหนือเนี่ยขึ้นชื่อทั้งที่พวกเราทานกันเองทุกวัน แล้วก็เป็นที่ ใฝ่ฝันเป็นที่ ปักหมุดของคนจาก ต่างถิ่นคนต่างจังหวัดหรือคนต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยากมา จน เราใช้คำว่านี่คือ Soft power เรื่องอาหารเหนือนะครับ เมื่อก่อนเรารู้จักข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยว ลาบหมูคั่ว น้ำพริกหนุ่มแคบหมูอะไรต่างๆเยอะแล้วแต่ถามว่าอาหารเหนือมีเท่านั้นเหรอไม่ใช่ครับ ในช่วงนี้เราได้ยินเรื่องที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเขา ประกาศว่าแต่ละจังหวัดมีอะไรบ้างอาหารที่อาจจะ ถูกลืมไปหรือเลือนหายไป ที่เชียงใหม่นี้ก็คือตำจิ้นแห้งนะครับ
เจ้า
แล้วก็ อยากจะพามาดูว่าตำจิ้นแห้งที่ถูกลืมหายไปเนี่ยลืมจริงเปล่าก็พามาที่ครัวเพชรดอยงาม อ่าไม่ได้หายครับคุณแม่เจ้าของร้านเนี่ย บอกว่าทำขายอยู่ทุกวันแต่ว่าเราอาจจะรู้จักกันน้อยนะครับวันนี้ผู้ว่าก็เลยพามามาดูว่ามันคืออะไรแล้วก็ส่วนประกอบมันมีอะไรบ้างก็มีทั้งตำจิ้นหมูแล้วก็ตำจิ้นเนื้อก็เป็นของสุกทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ทานอาหารดิบเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยก็เพราะว่าเป็นของสุกนะครับแล้วก็สมุนไพรเยอะมาก มาปรุงกันอย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะครับ ก็สุดท้ายก่อนจะ พอเข้าสู่ก่อนจะวางบนโต๊ะเนี่ย กลิ่นจะมาเลยนะแม่นะ
เจ้า
หอมครับหอมหอมด้วยเครื่องเทศสมุนไพรแล้วก็พอได้เวลาตักเข้าปากแล้วเนี่ย มันอร่อยมากๆภาษาเหนือก็เรียกว่ากะลำแต๊ๆเนี่ยนะครับ ก็อยากพามาดูแล้วก็ อยากอยากบอกให้รู้ว่าตำจิ้นแห้งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หายไปจากเชียงใหม่นะฮะแต่ว่าอาจจะรู้จักกันน้อย แต่วันนี้ เป็นโอกาสดีแล้วที่จะรู้จักกันเยอะ อีกหน่อยคนจะมาเชียงใหม่ก็มาหาตำจิ้นแห้ง เป็นอาหารเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งครับ
เอาผู้ว่าครับ
ครับ
ผู้ว่าได้ชิมเมื่อกี้ครับ รสชาติรสสัมผัส คนภาคอื่นจะกินได้ไหมครับ
คนภาคอื่นถ้ากลัวเรื่องความอ่าหนึ่งอาหารไม่สุกอันนี้ไม่มีนะเพราะเป็นอาหารสุกนะครับสองอาหารเผ็ดอ่าคุณแม่บอกว่า เราสามารถเพิ่มลดความเผ็ดได้ตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ เพราะฉะนั้นความความกังวลเรื่องคนภาคอื่นจะทานได้ไหมเนี่ย อันนี้ไม่ไม่น่ากังวลครับ ให้เป็นคนต่างชาติไม่ทานเผ็ดแล้วใส่
น้อยหน่อย
ใส่พริกน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าความหอมของเครื่องเทศเนี่ย
แต่รสชาติจะไม่น้อยเลย
ยังมี เหมือนเดิมรสชาติไม่ได้น้อยลงเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่เป็นอุปสรรคครับ
จะหากินได้ไหม
ที่นี่ครัวเพชรดอยงามนะครับ แล้วผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายร้านแต่เรายังไม่รู้ หลังจากวันนี้เนี่ยแต่ละร้านน่าจะบอกแล้วว่ามีที่ไหนบ้างแล้วพวกเราจะช่วยกัน เพื่อช่วยให้คนเชียงใหม่อ่ามี มีทางเลือกมี จุดขายในการ ชวนคนมาทานอาหารอร่อยๆที่เนี่ยอย่างเนี้ยตำจิ้นแห้งในในหลายร้านแต่ที่นี่เพชรดอยงามครับแล้วเราวันหน้าวันหน้าเราจะพาไปร้านอื่นครับ
มาที่นี่ยินดีต้อนรับเลยนะเจ้า
ครับ
จะทำให้สุดฝีมือเลย
นะครับ
เพชรน้อยเออดอยงามนะครับ
เจ้าครัวเพชรดอย
ผู้ว่ารายการจังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นเชิญสื่อมวลชนนะครับมา กิน ยำ จีนกับยำหมูนะครับ เพื่อจะเอากินต้มเอ่อ
ยำจิ้นแห้งเจ้า
ยำจิ้นแห้งนะครับยำจิ้นแห้งเพื่อจะมาเป็นนั้น อาหารเบอร์หนึ่งของเชียงใหม่
เจ้าอาหารอาหารอ่าอันน้ำหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เราตอนนี้เนาะ
เนาะ ครับครับเบอร์หนึ่งของเชียงใหม่
เจ้า
เดี๋ยวก่อน แนะนำก่อน มาต้องแนะนำเพื่อนกับฮู้จัก
สวัสดีเจ้า น้องแนนเชียงใหม่เจ้า
คนดัง นะครับ
ดังไฟตลอด
ว่าคนดังวันนี้น้องแนมเอ้ยน้องแนนเพื่อจะมามามาลาบเออมามาใจมา
มา วันนี้บัตรลาบวันนี้งดลาบเจ้าน้องแนนจะมาตำจิ้นแห้งกับผู้ว่าเจ้า
โอเคโอเคนะครับก็เขาจะได้ช่วยกัน โปรโมท
เจ้าเพราะ
ชิ้นแห้ง
เจ้าเพราะว่า
ชิ้นแห้งของเชียงใหม่
จิ้นแห้งเนี่ยน้องเคยกินตั้งตั้งแต่สมัยเป็นละอ่อนแล้ว
ได้ได้กินยำ
เจ้ามันคล้ายๆยำแล้วก็ตำจิ๊นแห้งคล้ายๆกันเจ้า
ใช่
บางคนก็ไปเอาพริกลาบมาใส่
หมายความว่า น้องแนนนี่กินมาตลอดตั้งแต่ละอ่อนเนาะ
เจ้าแต่เราบ่เคยรู้เจ้าว่าว่าแบบว่าตอนเนี้ยเปิ้นเอามาเป็นอ่าของดีของอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เราแต่จริงๆแล้วมีมาเมินแล้วเจ้า
วันนี้มากับผู้ว่า
ครับ
แม่แปลงให้กินตั้งแต่น้อยๆแล้วเจ้า
เอา ดีดีดีแล้วเขาจะได้ช่วยกันเนาะช่วยกันโปรโมทอาหาร
น้องก็บอกว่า มันก็คือเป็นเป็นวิธีการถนอมอาหารของอันเหมือนกันนะเจ้าเพราะว่าอย่างจิ้นเนี่ยคือเป็นจิ้นงัวจิ้นหมูจิ้นควายอ่ะเราเอาไปตากแห้งก็เป็นวิธีการถนอมอาหารเนาะของคนสมัยเก่าเอาไปตากแห้งเสร็จแล้วก็เอามาต้มเพราะว่า
ของเชียงใหม่
แม่แม่เล่าให้น้องฟังว่าสมัยก่อนอ่ะคนเฒ่าอ่ะเคี่ยวบ่ดีแล้วเปิ้นจะแย่งใดดีนะตอนน้องก็บอกฮู้นะว่าเรื่องจริงหรือว่าอย่างเปิ้นสืบเล่ากันมาแล้วเปิ้นก็จะเอาจิ้นแห้งมาซอยมาซอยต้มเอาจนเปื่อยแล้วมาซอยเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็ตำนะเจ้าพริกแกงบางคน
อ๋อที่ที่มาเนาะ
เจ้าแต่บางคนถ้าคนต่างจังหวัดเปิ้นก็จะมาเข้าถึงว่าตำจิ้นแห้งแล้วลักษณะมันจะเป็นจะได้คล้ายๆกับน้ำพริกข่าจิ้นนึ่งน้ำพริกข่าเนี่ยเจ้า
อืม
อ่าพริกพริกเหมือนกันเลยเพราะว่าตำจิ้นแห้งเนี่ยก็จะเอาใส่ข่าโดยใส่ตะไคร้อะเจ้าแล้วเราก็ตำตำตำแล้วก็เอาจิ้นแห้งมาตำเหมือนจิ้นนึ่งน้ำพริกข่านะเจ้าถ้าหากบางคนบอกฮู้ว่า
อ๋อ
บ่เคยกินลักษณะเป็นจะได้อะเจ้าคล้ายๆอย่างนั้นเลย ประมาณเนี้ยเจ้า
อ๋อนี่ได้หู เอ่อจากน้องแนเล่าว่าที่มา
ที่มา
กินแห้ง
ตำจิ้นแห้ง
เนาะ เออเอาเอามาตากก่อนรับเคี้ยวเพิ่นมาค่อยดีมันกินยากแล้วเอามาตำเนาะ
เจ้า อันนี้แม่อุ้ยแต่ก่อนว่าเป็นละออนต้องถามแม่อุ้ยแม่อุ้ยเราฟังจะอี้ถ้าใครหูก็ช่วยบอกกันด้วยนะเจ้าว่า
เออ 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 ครับเออ
สิ่งที่น้องหูเนี่ยมันแม่นก่อแต่
ต้อง
มันน่าจะใจนะ
แต่ว่าแม่อุ้ย
โอ้นักก็
เอาเอาเอาจีนมาตำเนาะ
เอ้ย แต่แม่อุ้ยบอกว่าว่าน้องบอกว่าแม่อุ้ยอย่างเคี่ยวดีแล้วก็ว่าแม่อุ้ยอย่างชอบต้มบางคนก็เอาจีนแห้งนะเจ้ามาต้มและแม่อุ้ยบอกว่าเคี่ยวบดีก็เลยเอาจีนแห้งนะเจ้ามาซอยไปกินกินแล้วก็ตำตำตำแล้วใส่กับน้ำพริกข่าตำตำตำนะเจ้าประมาณเนี้ย
เออ ครับโอเคครับขอบคุณน้องแนนที่ให้ความรู้
เออ
เนาะ
รู้เกี่ยวกับ
สวัสดี
ยำจิ้นแห้งวันนี้เออเริ่มต้นเริ่มต้น
โอ้เยี่ยมสนุกง่ายดีสอง
นี่
อันน้องแนน
นี่เจ้าอันนี้เจ้า
อันนี้เนื้ออันนี้หมู
เจ้าได้เลยอ่ะอันนี้น้องจะขึ้นมาจีมือพี่ๆทุกท่านดูนะเจ้าอันนี้จะเป็นเนื้อกับหมูนะเจ้าขออนุญาต เอาคนเมียงเนาะ อืมเรียกกับหมอขนาด
อันนี้ต้องหักน้ำว่าว
หมอ โอ้กับโล่งไฟนอนได้เลย
เออโอ้ององกับลง
โอ้กับโล่งไฟนอนได้เลย
เออ
สุดยอดเจ้า
เออ
ส่วนส่วน
ตะกี้อันอันเนื้อเนาะเอาเอาหมูเอาหมูกำ
เหนือเหนือเหนือส่วนแล้ว
อืมเหมาะขนาดเลยเจ้า อ่ะสำหรับใครนะเจ้าที่อยากจิมตำจิ๊นแห้งสามารถเอาไปทำตามได้เลย หรือว่าใครอยากมากินก็มาได้เลยนะเจ้าที่ครัวดอยงามครัวเพชรดอยงามนะเจ้าแล้วก็ ใครที่อยากกินเมนูตำจิ๊นแห้งเนี่ยว่าจะลำสมกใดลองไปทำกันดูนะเจ้าอยากเชิญชวนคนเชียงใหม่เจ้าและคนต่างจังหวัดถ้าใครยังบ่เคยรู้จักเมนูตำจิ๊นแห้งลองนะเจ้าสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะประทับใจเจ้า
อ่า
เหมาะขนาด
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ รายงาน